รุ่น เอช วี เอส สำหรับการสูบส่งของเหลวหนืดสูง ออกแบบสำหรับงานอาหารสุขานามัย ประกอบด้วย ปั๊ม food grade รุ่น ที สี่สองห้า รองรับแรงดันสูงถึง แปด บาร์ ตู้ควบคุมระบบลม ซีลยืดหยุ่นรองรับ เอฟ ดี เอ อี ซี หนึ่งเก้าสามห้า ล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายที่เป็นออปชันนะครับ ซีลปิดฝา โดยปั๊มทำงานด้วยแรงกด สูบส่งของเหลวหนืดออกจากถัง เพื่อขนถ่ายไปยังอีกถังครับ ปรับความเร็วการไหลได้ โหมดทำงานอัตโนมัติ โหมด booster เพิ่มแรงและความเร็ว เป็นระบบขนถ่ายของเหลวหนืดจากถัง อาทิ ซอสมะเขือเทศ ซอสส้ม น้ำมัน ไขมันสัตว์ และอื่นๆ ติดต่อ ศูนย์สอง สามสองสอง สามหนึ่งแปดแปด S Light ตัวแทนจำหน่ายปั๊มแบรนด์แท็บโฟล ผลิตและนำเข้าจากประเทศสวีเดนครับ